อ่าท่าคอครับเช็คกำลังแขนก่อนครับ งององอพี่อ่าเช็คกำลังแขนก่อนอ่าตั้งกันไว้อ่า อีกอีกข้างหนึ่ง อ่า โอเคมีกำลังไหม มีเนาะ โอเคทีนี้ครับให้เข่าขวาขึ้นครับชันเข่าขวาชันเข่าขวาขึ้น <laughs> อ่า โอเค ชันเข่าขึ้นนะครับอ่ามือขวาครับจับตรงฐานกะโหลกตรงนี้เนาะมือซ้ายครับล็อกปลายคางไว้ เอาหน้าอกแนบกับหน้าอกเลยนะ อ่าแนบกับหน้าอกเลยนะ อ่า นี่เนาะ ล็อกล็อกไว้อ่ายืดครับยืด ยืดขึ้นอ่าแล้วเราจะดึงขึ้นข้างบนนะอ่ายืด เขาเก่งไหมไม่เก่งก็ อ่า ขึ้นข้างบนอย่างนี้เลย อ่า อ่า เสร็จแล้วครับเช็คกำลังแขนอีกรอบหนึ่งเราจะเช็คกำลังแขนข้างที่ทำกันเนาะ อ่า อืดโอ้โหแน่นอ่าข้างนี้โอ้ข้างนี้เตรียมกันไว้เรียบร้อยแล้วอ่า ทีนี้ครับสลับข้างชันเข่า ซ้ายขึ้น แขนขวาครับล็อกปลายคางอย่างนี้เนาะแนบกับอกเลยมือซ้ายจับตรงฐานกะโหลกครับ แนบอย่างนี้เนาะอ่าเสร็จแล้วยืดครับยืดขึ้น เราจะบิดตัวไปด้วยเนาะอ่ายืด อ่าขึ้นข้างบนไปเลย อ่า ได้ไหมอ่าทีนี้เราลองมาเช็คกำลังอีกทีนึงว่าเพื่อนมีกำลังมากขึ้นไหม อ่าเช็คดู เออ เออเอาไม่ลงแล้วทีนี้ เตรียมกันมาดีอย่าง อ่าเสร็จแล้วครับท่าอะไรต่อท่า barber เนาะ ท่า barber ครับ จับตรงเหนือฐานกะโหลกหน่อยนึงเนาะมือขวาจับเหนือฐานกะโหลกมือซ้ายจับปลายคางครับ ให้เขาก้มหน้าลงไปนิดนึง อ่าให้เขาก้มหน้าลงไปนิดนึง บิดเฉียงเฉียงขึ้นมา อย่างนี้เนาะให้เป็นจังหวะอย่างนี้เนาะอ่าเสร็จแล้วครับบิดปึ๊บอ่าโหยังดังอีกโอ้ อ่าได้ไหม ทีนี้สลับข้าง สลับข้างครับมือขวาครับจับปลายคางอย่างนี้เนาะมือซ้ายจับเหนือหางกะโหลกหน่อยนึงอ่าจับตรงกะโหลกศีรษะเนาะบิดขึ้นอ่า บิดขึ้นอึ๊บอ่าสะบัดขึ้นถ้าเขาไม่เก่งก็สะบัดขึ้นอ่า ท่านี้น่าจะแบบเคยชินกันแล้วเนาะ อ่า เสร็จแล้วท่าอะไรต่อครับ ท่าอะไรต่อ ไสหัวไปอ่าให้เขานั่งตัวตรงๆอ่าให้เขานั่งตัวตรงๆครับ อ่าเสร็จแล้วชันเข่าขึ้นเนาะชันเข่าขวาขึ้น มือซ้ายครับนิ้วโป้งจะจับตรงทีหนึ่งเนาะนิ้วชี้จะอยู่ตรงกระดูกไหปลาร้าตรงนี้พอดี อ่า มือขวาครับจับทัดดอกไม้เนาะ ตรงทัดดอกไม้อ่า อ่าเฉียงเฉียงไว้อย่างนี้เนาะอ่าเขาเก่งไหมดูจังหวะด้วยนะถ้าเขาเก่งอย่าเพิ่งทำนะ ถ้าเขาไม่เก่งก็ไปเลยอ่าแทงไปแบบจึ๊บอย่างนี้เลย อ่าไปแบบช้าๆเนาะ ถ้าเก่งเขาฝืนอย่าเพิ่งไปทำนะครับต้องทำตอนทีเขาเผลอเนาะ อ่าชิงจังหวะหน่อยนึง อ่าเสร็จแล้วครับสลับข้างเข่าซ้ายขึ้นเนาะ ทีนี้ เปลี่ยนสลับข้างครับเหมือนเดิม นิ้วโป้งอยู่ทีหนึ่งเนาะนิ้วชี้อยู่ตรงไหปลาร้าตรงนี้เนาะ มือซ้ายจับทัดดอกไม้ อ่าจับทัดดอกไม้อย่างนี้เนาะอ่า เสร็จแล้วอ่าเช็คดูเก่งไหม อ่าไม่เก่งก็ไปเลย อ่า คลายไหล่ให้เขาหน่อยนึงอ่าต้องคลายไหล่ ตบหัวแล้วลูบหลังอ่า คลายไหล่ไป อ่าเสร็จแล้วครับท่าอะไรต่อเนี่ยผมก็ นะ หงเฟยหงใช่ไหม อ๋อท่าเป็ดอ่า ให้คนไข้ครับ เหยียดขาออกไปตรงๆอ่า ให้เรายืนหันหน้าไปทางป้ายเนาะ อ่า ใช้ด้านข้างตรงนี้นะครับอ่า จับแขนให้จับเลยข้อมือมาอ่า แล้วก็ดึงขึ้นมายืดตัวเราขึ้นอ่ายืดกล้ามเนื้อครับหนึ่ง จับยืด สอง อ่าจับยืด สามอ่า อ่าเสร็จแล้วให้เขามือกอดอกเป็นสามเหลี่ยมเหมือนท่ากอดเลย เท้ายังเหยียดตรงนะอ่า ล็อกไว้อย่างนี้เนาะท่าเป็ดครับ ให้ยืนกว้างๆอย่างนี้เนาะเข่าชิดกัน อ่า ให้มาเป็นท่านี้ครับ อ่าเราไม่จิกเท้านะเราไม่จิกเท้าอย่างนี้นะเห็นมีคนจิกเท้ากันเต็มเลยเราต้องแบบ เต็มเต็มเท้าอย่างนี้เลยนะครับ เต็มเต็มเท้าอย่างนี้เลยอ่ะแล้ว เข่าเข่ากับศอกจะอยู่เท่ากันเนาะ แล้วตอนกระตุกครับกระตุกก็คือกระตุกแค่แขนนะครับให้เขาอ้าปากไว้ด้วยนะคนไข้อ้าปากอ่าก็กระตุกปึ๊บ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 อ่า เราไม่ได้เอาเข่าไปดันเขาอย่างนี้นะ อย่างนี้เจ็บนะอ่าไปจิกเข่า เจ็บนะเออ อย่าจิกเท้านะครับอ่าให้ให้นั่งเต็มเต็ม เต็มเท้าเลยนะแล้วก็ดึงแขนเขากระตุกมา อ่า อ่าเสร็จแล้วครับให้เขานั่งขัดสมาธิครับท่าหงเฟยหงครับ ทีนี้ อ่าขาขาขวาครับล็อกเข่าเขาไว้ อ่า ทีนี้แขนขวาครับผลักไหล่ไป ไม่มีช่องว่างนะ ไม่มีช่องว่างอ่ะแขนซ้ายครับสอดใต้รักแร้มา อ่า ผลัก ไป อ่า ซ้ายผลักครับ เฮ้ยขวาผลักซ้ายดึงอ่า ตึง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  ตึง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  เหวี่ยงไว้อย่างนี้เลยนะให้สุดตัวไปเลย ตอนตอนผลักนะครับเราจะเอาแขนตึงอย่างนี้เลยนะผลักไปอย่างนี้เลย ผลักไปอย่างนี้เลยนะอ่า ตัวเราไม่แนบติดนะ ไม่งั้นมันจะไม่มีองศาเหวี่ยงเนาะเหวี่ยงไป อ่า อ่าเสร็จแล้วทำอีกข้างหนึ่ง ซ้ายล็อกครับขาซ้ายล็อก แขนซ้ายดัน แขนขวาสอดใต้รักแร้ดึงมา ให้มีช่องว่างครับให้มีช่องว่างนะตัวไม่แนบติดกัน หมุนครับตึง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  ตึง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  เหวี่ยงไปอย่างนี้เลยนะเหวี่ยงปึ๊บมาอย่างนี้อ่า โอเคไหม ทำทำได้ไหม อ่า ถ้ามันมีนิดเดียวเนาะเสร็จแล้วก็สลับคู่กันเลยครับ สลับคู่กันทำเลย อ่าเดี๋ยวเราจะไอ้นี่ให้พระอาจารย์สอนไอ้ตรงข้างหลังเนาะ ครับ อ๋อดึงดึงขึ้นอีกเหรอ อ๋อโอเคโทษทีโทษที นี่อ่า เมื่อกี้ผมก็ลืมมองพระอาจารย์เนาะขอโทษทีนะครับ อ่ายืดขาไว้ครับ อันนี้มันจะมีสองท่าเนาะให้เราเลือกทำท่าใดท่าหนึ่งนะครับ ทำท่าใดท่าหนึ่งเนาะ อ่า สอดไปครับ อ่าเสร็จแล้วให้เขานอนตัวลงมา อ่า เสร็จแล้วไอ้แขนครับเราจับชายโครงนะครับ อ่าจับชายโครงเนาะ ถ้านั่งมันก็จะลำบากหน่อย ยืดอย่างนี้ก็ได้อ่ะเอาขาเอาขาเหยียดมาอย่างนี้จะสบายกว่า โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เรายืดตัวเข้ามาให้สุดครับสุดเสร็จแล้วเหมือนคันโยกครับเรากดลงไปเลยอึ๊บ อ่ากระแทกลงไปตรงๆอึ๊บใช้หน้าแขนครับ อ่าได้กันไหม ไม่ได้หาพี่เลี้ยงเลยนะ ให้เราอ่ะวางวางเข่าไว้ตรงกระดูกสันหลังครับให้ตรงกับกระดูกสันหลังเนาะแล้วเราก็กระแทกเหมือนคันโยก เหมือนคันโยกเลยอ่า อ่าถ้าเป็นเข่าก็จะลำบากคนเป็นเข่าเนาะ อ่าท่าต่อไป มือประสานท้ายทอยเหมือนเดิม ทีนี้ครับ เราจากเมื่อกี้เราสอดข้างหน้าใช่ไหมสอดข้างบนนี้เนาะทีนี้เราจะสอดข้างล่างครับ อ่า แล้วให้ศอกเราหนีบรักแร้เขาให้แน่นถ้าไม่แน่นปุ๊บเขาจะบาดเจ็บทันทีเนาะ ถ้าไม่แน่นปุ๊บตอนเราดึงเนี่ยเขาจะบาดเจ็บทันที กล้ามเนื้ออักเสบนะอ่าประสานนี้เนาะอ่าหายใจเข้าอ่ะก้มไปข้างหน้า หายใจออกยืดขึ้นข้างบนเนาะอ่าโอเค หายใจเข้า หายใจออก อ่า ยกขึ้นเลย อ่าต้องประเด็นหลักๆก็คือต้องหนีบรักแร้ให้แน่นครับถ้าหนีบไม่แน่นจะอักเสบทันทีเนาะจะเจ็บทันที อ่ายกขึ้นเลย ท่าเมื่อกี้กับท่านี้นะครับเลือกทำท่าใดท่าหนึ่งนะครับเวลาทำจริงเนาะแล้วแต่ความถนัดอันนี้เป็นเป็นทางเลือกให้เนาะครับ โอเค อ่าเสร็จแล้วให้นั่งขัดสมาธิครับ อ่าก้มยืดไปข้างหลังข้างหน้าโอ้โห ตบหลังให้เพื่อนหน่อยอ่า อ่า สลับคู่เลย โอเค สลับคู่ครับผม
แจ็คแกก็ทำอยู่ได้นะ นัดแกขึ้นไป